ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
คลิปนาทีแม่ทัพภาคสองรับเสด็จในหลวงถวายรายงาน เผยรับสั่งกรมสมเด็จพระเทพพระราชทานทหารชายแดน จากที่มีรายงานถึงการสู้รบและเกิดการปะทะยั่วยุของทหารกัมพูชากับทหารไทย ซึ่งในหลวงรัชกาลที่สิบได้ทรงพระราชทานสิ่งของแด่ทหารหาญรวมทั้งกรมสมเด็จพระเทพก็ทรงพระราชทานพระให้กับแม่ทัพภาคที่สองพร้อมทรงมีรับสั่งด้วย เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม หกแปด Facebook กองทัพภาคที่สองได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่ากรมสมเด็จพระเทพทรงห่วงใยทหารชายแดนไทยกัมพูชา พระราชทานพระให้แม่ทัพภาคที่สองนำไปแจกจ่ายทหารทุกคน สี่ กรกฎาคม หกแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันดี กรมการทหารช่าง ค่ายบุรฉัตร อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานของโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืน แก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่ ในห้วงหนึ่งของการเสด็จพระราชดำเนิน พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยแม่ทัพภาคที่หนึ่ง แม่ทัพภาคที่สอง แม่ทัพภาคที่สาม และแม่ทัพภาคที่สี่ โดยมีพลโทศิรภพสุภวานิช เจ้ากรมการทหารช่าง และกำลังพลเหล่าทหารช่าง ร้องเพลงถวายกำลังพระราชหฤทัย ร่วมกับดุริยางค์ทหารบกในบทเพลง ดวงใจและสุขสันต์ดั่งเอราวัณ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงอุทิศพระวรกาย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรเสมอมาเสียงขับร้องครั้งนี้เป็นดั่งสื่อแทนดวงใจของเหล่าทหารหาญที่พร้อมเคียงข้างใต้เบื้องพยุคลบาท เพื่อถวายพระกำลังใจแด่พระองค์ผู้ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงชนชาวไทย หลังจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระให้กับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเพื่อนำไปให้กับทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาส่งรับสั่งให้นำไปแจกจ่ายทหารให้ครบทุกคนและมีความเป็นห่วงเป็นใย ต่อมาในวันเดียวกัน กองทัพภาคที่สองก็ได้โพสต์ข้อความเผยแพร่อีกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอำนาจเจริญ ในหลวงพระราชินี ทรงเปิดป้ายชื่ออุโบสถกลางน้ำ ทศมราชพิตร ปุณธริกาคารสีมา และถวายพระพุทธนวราชบพิตรวัดป่านาโศกหาง จังหวัดอำนาจเจริญ ในวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม หกแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดป้ายชื่ออุโบสถกลางน้ำทศมราชบพิตรปุณธริกาคารสีมาณวัดเกาะแก้วและเสด็จพระราชดำเนินไปถวายพระพุทธนวราชบพิตรแด่พระราชยานวัชรชิโนภาสหรือทวีวัฒน์จารุวัณโณ ณ วัดป่านาโศกหัง ตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง และผู้ช่วยศาสตราจารย์ สุพางพันธ์พาดกลาง ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สอง ข้าราชการทหารตำรวจจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนเฝ้ารับส่งเสด็จณท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในอำนาจเย็นยิ่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนาวาอากาศเอกณไทยเมืองมณีผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม นาวาอากาศเอกภักบุญยเวศผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด กองทหารเกียรติยศพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ดรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดเกาะแก้วตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงเปิดอุโบสถกลางน้ำทศมาราชบพิตรปุณธริกาคารสีมาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามอุโบสถกลางน้ำหลังนี้มีความหมายว่าอุโบสถอันเป็นเขตสังฆกรรมรูปทรงดุจดอกบัวบุญทริกประจำรัชกาลที่สิบสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถหลังเดิมที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาเป็นการก่อสร้างแบบโบราณสถานไม่มีการต่อเสาเข็มหรือวางรากฐานที่มั่นคงจึงเกิดการทรุดตัวและหลังคารั่วไม่สามารถป้องกันน้ำฝนได้ในช่วงของฤดูฝนทำให้การประกอบศาสนกิจและการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์เกิดความยากลำบากอีกทั้งกรมศิลปากรจะดำเนินการขึ้นทะเบียนอุโบสถหลังเก่านี้เป็นโบราณสถานของชาติของวัดเกาะแก้วซึ่งตระหนักถึงข้อจำกัดต่างๆและเห็นควรให้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นโดยคณะสงฆ์และประชาชนได้อาราธนาพระราชยานวัชระชิโนภาสมาเป็นหลักในการดำเนินการก่อสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดจนเป็นศาสนสมบัติทางด้านถาวรวัตถุในบวรพระพุทธศาสนาเป็นสถานที่ใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์รวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนอันจะนำไปสู่ความสามัคคีและเพื่อถ่ายทอดความรู้หลักคำสอนเรื่องสัมมาทิฏฐิผ่านสถาปัตยกรรมอุโบสถซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบใหม่ที่ยั่งยืนรูปทรงเป็นดอกบัวมีน้ำเป็นสีมาเรียกว่าอุทกุเขปะสีมาซึ่งถือเป็นนิมิตธรรมชาติอันบริสุทธิ์การก่อสร้างจึงไม่มีการฝังลูกนิมิตและการผูกพัทธสีมาเริ่มดำเนินการก่อสร้างในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานระบบอุปกรณ์แปลงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของวัด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังเจ็ดขั้นตอนประกอบด้วยยาเม็ดที่หนึ่งและสองเป็นการท่องพระรัตนตรัยและการทักอารมณ์ยาเม็ดที่สามและสี่ท่องธาตุกรรมฐานและพิจารณากายโดยให้จิตเห็นความจริงของกายสู่ความเป็นธาตุส่วนยาเม็ดที่ห้า หก และเจ็ดคือการท่องขันธ์ห้าพิจารณาอารมณ์ลงสู่ความเป็นขันธ์ห้าจนจิตเข้าใจความจริงของจิตเองและเข้าสู่หลักอริยสัจสี่อันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง